แบบทดสอบความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษของกำลังพลกองทัพอากาศ Royal Thai Air Force English Test หรือ RTAFET เป็นแบบทดสอบภาษาอังกฤษของกองทัพอากาศ ที่ใช้วัดระดับความสามารถทางภาษาอังกฤษของบุคลากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้มาตรฐาน เพื่อตอบรับการพัฒนาความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษของกำลังพลกองทัพอากาศ ตามยุทธศาสตร์กองทัพอากาศ ยี่สิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ กลยุทธ์ที่ สองจุดหก เสริมสร้างขีดความสามารถบุคลากร และพฤติกรรมการปฏิบัติงาน Human and Behavior รวมทั้งนโยบายผู้บัญชาการทหารอากาศประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มุ่งเน้นการพัฒนากำลังพลกองทัพอากาศ ให้มีขีดสมรรถนะตามมาตรฐานสากล และแผนพัฒนาภาษาอังกฤษของกำลังพลกองทัพอากาศ ระยะ หก ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็มีการกำหนดแนวทางการพัฒนากำลังพลตามกลุ่มเป้าหมาย และกำหนดระดับทักษะการใช้ภาษาอังกฤษตามกรอบอ้างอิงความสามารถทางภาษาของสหภาพยุโรป Common European Framework of Reference for Languages หรือ ซี อี เอฟ อาร์ โดยการทดสอบภาษาอังกฤษประจำปีของส่วนราชการต่างๆของกองทัพอากาศ เกิดขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยใช้แบบทดสอบวัดระดับความเข้าใจภาษาอังกฤษ American Language Course Placement Test หรือ เอ แอล ซี พี ที ของกลาโหมสหรัฐเป็นหลัก ซึ่งกองทัพอากาศจะใช้แบบทดสอบ RTAFET มาทดแทนแบบทดสอบ เอ แอล ซี พี ที เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานของกองทัพอากาศที่ตั้งไว้ RTAFET เป็นแบบทดสอบภาษาอังกฤษที่ครอบคลุมทุกทักษะ ทั้งการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน มีรูปแบบเป็นข้อสอบปรนัย สี่ ตัวเลือก โดย หนึ่ง ชุดมีจำนวน หนึ่งร้อย ข้อ แบ่งออกเป็น สอง ส่วน ได้แก่ หนึ่ง การฟังและการพูด จำนวน หกสิบ ข้อ แบ่งเป็นประโยค ห้าสิบ ข้อ และบทสนทนา สิบ ข้อ มีเวลาในการทำประมาณ สามสิบ นาที สอง การอ่านและการเขียน จำนวน สี่สิบ ข้อ มีเวลาในการทำประมาณ สี่สิบห้า นาที รวมแล้วจะมีเวลาในการทำแบบทดสอบ เจ็ดสิบห้า นาที การทดสอบ RTAFET ดำเนินการแบบใช้รูปเล่ม พร้อมกระดาษคำตอบ ทั้งนี้ ศูนย์ภาษากรมยุทธศึกษาทหารอากาศ อยู่ระหว่างดำเนินการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทดสอบ เป็นการทดสอบแบบสุ่มด้วยคอมพิวเตอร์ หรือ Computer Based Randomized Test ร่วมกับศูนย์ซอฟต์แวร์กองทัพอากาศ กองทัพอากาศเริ่มใช้แบบทดสอบ RTAFET ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด โดยวัดความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษของกำลังพลในหน่วยขึ้นตรงของกองทัพอากาศ ที่ต้องใช้ผลการทดสอบภาษาอังกฤษ ประกอบการพิจารณาด้านต่างๆ ได้แก่ ลำดับที่ หนึ่ง หลักสูตรการศึกษาวิชาทางทหาร แบ่งออกเป็น ผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรของวิทยาลัยการทัพอากาศ ต้องมีคะแนน RTAFET อยู่ในระดับ บี วัน โรงเรียนเสนาธิการทหารอากาศ ต้องมีคะแนน RTAFET อยู่ในระดับ บี วัน และโรงเรียนนายทหารอากาศอาวุโส ต้องมีคะแนน RTAFET อยู่ในระดับ บี วัน ในช่วงคะแนน สี่สิบแปด ถึง เจ็ดสิบเจ็ด คะแนน ผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรโรงเรียนนายทหารชั้นผู้บังคับฝูง ต้องมีคะแนน RTAFET อยู่ในระดับ เอ ทู ในช่วงคะแนน ยี่สิบเจ็ด ถึง สี่สิบเจ็ด คะแนน ลำดับที่ สอง ผู้เข้าร่วมสัมมนา ฝึกอบรม ฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เข้าร่วมการแข่งขัน และผู้ติดตามร่วมทีมแสดงความสามารถพิเศษในต่างประเทศ หรือผู้ได้รับรางวัลที่ต่างประเทศมอบให้ ต้องมีคะแนน RTAFET อยู่ในระดับ บี วัน ในช่วงคะแนน สี่สิบแปด ถึง เจ็ดสิบเจ็ด คะแนน ลำดับที่ สาม ผู้มีสิทธิสอบแข่งขันเพื่อศึกษาในต่างประเทศ ต้องมีคะแนน RTAFET อยู่ในระดับ บี ทู ในช่วงคะแนน เจ็ดสิบแปด ถึง แปดสิบเก้า คะแนน ลำดับที่ สี่ ผู้ได้รับมอบหมายให้ไปปฏิบัติหน้าที่ในต่างประเทศ ต้องมีคะแนน RTAFET อยู่ในระดับ บี ทู ในช่วงคะแนน เจ็ดสิบแปด ถึง แปดสิบเก้า คะแนน ทั้งนี้ผู้ที่ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ผลการทดสอบภาษาอังกฤษในภารกิจของกองทัพอากาศ แต่ประสงค์จะทราบระดับความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษของตนเอง ก็สามารถเข้ารับการทดสอบได้เช่นเดียวกัน สำหรับผลการทดสอบ RTAFET แบ่งระดับความสามารถของผู้เข้ารับการทดสอบตามกรอบอ้างอิงความสามารถทางภาษาของสหภาพยุโรป หรือ ซี อี เอฟ อาร์ โดยมาตรฐาน ซี อี เอฟ อาร์ จำแนกผู้ใช้ภาษาออกเป็น สาม กลุ่มหลัก หก ระดับความสามารถ ได้แก่ เอ วัน Beginner เอ ทู Lower Intermediate บี วัน Intermediate บี ทู Upper Intermediate ซี วัน Advanced ซี ทู Very Advanced หมายความว่า เอ วัน คือระดับผู้เริ่มต้น ไปจนถึง ซี ทู คือระดับผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งการสร้างมาตรฐานนี้ขึ้นมาทำให้ง่ายต่อการจัดระดับข้าราชการกองทัพอากาศ เพื่อเข้ารับการศึกษาหรือปฏิบัติงานได้ตามระดับของตนเอง แต่แบบทดสอบ RTAFET จะวัดความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษของผู้เข้าสอบ ตั้งแต่ระดับ เอ วัน ถึง ซี วัน เท่านั้น ซึ่งการกำหนดระดับ ซี อี เอฟ อาร์ มาจากผลการทดสอบดังนี้ ระดับ เอ วัน มีผลการทดสอบ สิบถึงยี่สิบหก คะแนน ระดับ เอ ทู มีผลการทดสอบ ยี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเจ็ด คะแนน ระดับ บี วัน มีผลการทดสอบ สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบเจ็ด คะแนน ระดับ บี ทู มีผลการทดสอบ เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบเก้า คะแนน ระดับ ซี วัน มีผลการทดสอบ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย คะแนน โดยผู้ที่อยู่ในระดับ เอ วัน จะสามารถใช้ประโยคง่ายๆในชีวิตประจำวัน อ่านบทความสั้นๆ และพูดประโยคสั้นๆ ใช้คำที่คุ้นเคย หรือเนื้อหาที่ได้เตรียมมาแล้วเท่านั้น ผู้ที่อยู่ในระดับ เอ ทู จะสามารถสื่อสารเรื่องที่คุ้นเคย แนะนำตัวเอง ครอบครัว การทำงานในประโยคสั้นๆ สื่อสารแสดงความต้องการอย่างง่ายๆ และสามารถพูดและเขียนในหัวข้อที่สั้นและง่ายได้ ผู้ที่อยู่ในระดับ บี วัน จะสามารถเข้าใจใจความสำคัญและหัวข้อทั่วไปที่ตนเองสนใจ ทั้งการฟัง พูด อ่าน และเขียน สามารถสื่อสารแบบลงรายละเอียดในเรื่องทั่วๆไปได้ชัดเจนมากขึ้น ผู้ที่อยู่ในระดับ บี ทู จะสามารถเข้าใจใจความสำคัญของเนื้อหาที่มีความซับซ้อน เข้าใจและสามารถใช้คำศัพท์ได้มากขึ้น และหลากหลายขึ้น สามารถสื่อสารและนำเสนอได้อย่างคล่องแคล่ว ผู้ที่อยู่ในระดับ ซี วัน จะสามารถเข้าใจเนื้อหาที่ยาว จับใจความ วิเคราะห์ และตีความได้ เข้าใจและสามารถสื่อสารในประโยคยาวๆ ที่ท้าทายได้อย่างคล่องแคล่ว ง่ายดาย จากผลการทดสอบ RTAFET ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่ากำลังพลกองทัพอากาศมีความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษโดยเฉลี่ยอยู่ในระดับ เอ ทู กำลังพลกองทัพอากาศสามารถพัฒนาความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษได้ตามระดับ ซี อี เอฟ อาร์ ของตนเอง โดยการเรียนรู้ในหลักสูตรและโครงการอบรมภาษาอังกฤษ ตลอดจนการฝึกฝนผ่านสื่อการเรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยตนเองของศูนย์ภาษากรมยุทธศึกษาทหารอากาศ ผสมผสานกับสื่อภายนอกที่ได้มาตรฐานสากล ทั้งการเรียนแบบ e-learning การเรียนรู้จากเว็บไซต์เพื่อการศึกษา และการเรียนผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ของตนเอง กำลังพลกองทัพอากาศจำเป็นต้องมีความรู้พื้นฐานภาษาอังกฤษในการเพิ่มพูนความรู้และทักษะที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมให้กองทัพอากาศเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ และใช้ประโยชน์จากกำลังพลให้เกิดประโยชน์สูงสุด